ระวังมันจะไม่ easy
เอาลวงลวง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟอร์มฟอร์มเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟอร์มฟอร์มลื่นลื่นอ่ะ
ไปไม่ไม่ไม่เอา
But you gotta be there for me too.
ชึบชึบชึบโอ้ฟอร์มอยู่ตรงนู่นเลยไกลชิบหาย
อยู่ท้ายเลย
เอาวิ่ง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  วิ่งไปเลยเพื่อนวิ่งไปเลยเพื่อน ไปแล้ว
ให้คนอื่นวัดดวงมันจะไม่วัดดวงเอง
<laughs> เราจะไม่วัดดวง ไม่เบรกกับคนอื่นดีกว่าไม่งั้นไปไปทางอื่นไปทางอื่น ผมมันจะเบียดกันแบบนี้ไงมันเบียดกันเยอะอ่ะ
โอ้ยโอ้โห มันต้องมันต้องไปประตูไอ้เนี่ยพี่ห้ามเดินไปซ้ำกับชาวบ้านนะไม่งั้นมันจะไอ้นี่มันจะเบียดกัน
มันจะวุ่นวายเกิน โหแบบเพื่อนแม่งรีบไปมากเลยอะ โอ้โหแม่งมาอยู่ประตูเดียวแล้วแกด้านหลังเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โหน่า
เฮีย
ไม่น่าจะไม่ทันทันบอกว่าไม่ทันอยู่
ไม่ทันอีกแล้วเนี่ย
ทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่เหรอฟอร์ม น่ะไม่ทัน
ไม่ทัน ทันอยู่เกือบไม่ทันเมื่อกี้ประมาณสามหกสามเจ็ด
โอ้โหฟอร์มอีกแล้วเหรอทันอีกแล้วว่า
แต่ตอนแรกด่านแรกๆผมไม่ค่อยพลาดแต่จะพลาดด่านรอง
ครับ ไม่ใช่เจอด่านนั้นอีกนะฟอร์มไอ้ด่านนั้นน่ะ
ด่านที่สองจะซ้ำเจอสลามผมเจอบ่อยผมเจอแล้วผมก็แพ้ตลอด
เจอสลามอ่ะ
จะไปแพ้ตรงที่มันเป็นกระโดดกระโดดก็มีดันดันนะนะแพ้
ดิใช่ปะ
เนี่ยมา
นั่นไง
แล้วมาบ่อยมาก
อุ้ยรู้สึกดีใจกับฟอร์มด้วยนะเนี่ย ความฝันเป็นจริงแล้วฟอร์ม
คือด่านเนี้ยผมพลาดผมไม่ถนัดเยอะมากเลยตรงนี้ก็ไม่ถนัดไอ้ตรง คนไอ้กลมๆนั่นก็ไม่ถนัด
ไหนมีค้อนเปล่าดูดิ อ่าไม่มี
ไม่มาเออไม่มี
ฟอร์มสู้ๆฟอร์มเดี๋ยวไปดูฟอร์มแป๊บนึง วะคนก็เยอะชิบหายเลย
เราดูความเบียดมัน แต่เดินเบียดกันเหลือเกิน
ฟอร์มอยู่ไหนเจอแล้วเจอฟอร์มแล้วไปเลยฟอร์มนกพิราบสู้ๆบินเลยฟอร์มบินเลย
เหมือนไอ้นกในนี่ไอ้การ์ตูนปีโออะ
อ๋อ เอาระวังฟอร์มค่อยๆไปค่อยๆไปตั้งใจตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นอย่าหัวร้อนอึ๊บ
ไม่ทัน
ลุ้นแทนอ่ะ ไอ้เหี้ยลูกชิ้นมหาปลัยนี่หว่า อ่าฟอร์มสู้ๆฟอร์ม ยังมันยังมาไม่ถึงมันยังมาไม่ถึง
เนี่ยตรงนี้แหละไอ้ผมจะพลาดบ่อย
เอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย
โอเค
ลุ้นอ่ะลุ้น
รอดตรงนี้ได้ก็สบายครับ
ลุ้นอ่ะ ฟอร์มโอ้เหือฟอร์ม ไอ้ฟอร์มขี้โกงอ่ะ
อะไรพี่มันก็มา shortcut ได้
น่าจ้า ไปดีไปไปดีฟอร์มไปดีฟอร์ม เออไปเลยนกพิราบบินไปเลย
โอเคสบายอะ
ระวังจะไม่ easy
เอาลวงลวง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟอมฟอมเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟอมฟอมลื่นลื่นอ่ะ
ไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอา อะไรวะ
โอ้ย อะไรของฟอร์มวะเนี่ยนึกว่าจะรอดแล้ว
มันทุบของว่าได้มันได้ไม่หมดเลย
โอ้ยดีนะเนี่ยที่มันเปลี่ยนด่านให้เนี่ย อะไร Dizzy High Dizzy High
อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเนาะ <laughs> ไม่ยากเนาะโอ้ยนั่นไงไอ้คอนั่นมาอีกแล้วฟอร์ม
ถ้ามันเดินถูกทางก็ไม่ยาก ถ้าพี่ใช้ค้อนถูกทางมันจะบูสต์พี่ได้เว้ยมันมันจะให้พี่แบบพุ่งไปเลย
อ๋อ พุ่งไปเลย
แต่ถ้าใช้ผิดทางมันก็ไล่พี่ออกจากพื้นที่ได้เลย
<laughs> สั่งงั้นเฮ้ยเราอยู่ใกล้กันเลยฟอร์มครั้งนี้ไป ไป เอ๊ะโอ้ยหมุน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 
ไปเลื่อนเลื่อนเลื่อน
มันมึนอะตัวละครมันมึนอะ เอ้าต้องเดินมาอีกรอบเลย
โอเค
ฮึบ ฮึบโอเคอุ้ยฟอร์มไปเร็วจังวะ
ก็ผมไอ้นี่ไงใช้บูสไอ้นี่ไงหมุนถูกทางแล้วก็มันจะเดินเร็วขึ้น
อ๋อ โอ้ยโดนชนโดนชนลูกบอล วิ่ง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  ปวดเลยวะเนี่ย
ไปเรือลวงเรียน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนเยอะคนเยอะคนเยอะโอ้ยล่วง เออล่วง
โอ้ไปกันเยอะจัง
โอ้ยล่วงล่วงอ่ะ
พลาด
เงี้ช่วยด้วยฟอร์มรอพี่ด้วย
โอ้ยโอ้ยหมุนติด
โอ้โหแม่ง
ไม่เข้าใจว่าไอ้ปุ่มสี่ห้าปุ่มนี่คืออะไร โอ้ยลูกบอล
อุ้ยอุ้ยมันมันปัดมันปัดพี่อุ้ยมันล่วงเออมันทำพี่ล่วงว่ะ
ดึงแม่ง
ไอคอนบ้าโอ้ยพี่ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
เหลือสิบคน พี่โดนเงินหรือวะ
อยู่นี่พี่อยู่นี่
เหลือไม่ทันเหลือทันพี่ทัน
โอ้ยเข้าทันแล้วเข้าทันแล้วโอ้ย รอด <laughs> เกือบไม่ทันแล้วว่ะ เฮ้ยฟอร์มเราอยู่ใกล้กันเลยด้านบนสุดอะเห็นปะ
อ๋อ
อ๋อ อยู่บนสุดเลย
มึงอยากให้มันตั้งชื่อได้เหรอมันไม่น่าให้มันเป็นเลขมันดูงง
เออ
เอออันเนี้ยแต่ไปแจ้งชน
เฮ้ยอันนี้ก็ยากเหมือนกันนะ
ไม่ยากพี่ผมว่าไม่ยาก
ถ้าตกก็คือเราก็จบเลยอ่ะ
มันต้องมันจะมีบางแท่บางแกนที่มันหมุนช้าๆบางแกนหมุนเร็วบางแกนหมุนช้า
อ๋อ
แค่ไม่เดินไปไม่เดินใกล้ชาวบ้านก็รอดแล้วเพราะว่าบางคนมันชอบดึง
ไปแล้วโอ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว อ้าอย่าหมุนเร็ว ไปทางไหนดีวะ <laughs> ยังงงเหรอจะไปทางไหนดี โอ้ยเพื่อนลงไปก่อนเถอะเพื่อนลงไปก่อนเป็นอะไรที่ดีที่สุดโอ้ย
บางคนได้ว่าไปมา
อย่าล่วง กูเกลียดลูกชิ้นเนี่ย มาแล้วค่ะทุกคน
ตอนแรกผมนึกว่าชิ้นทำให้น็อกได้แต่มันทำให้น็อกไม่ได้
หรอมันทำให้น้องไม่ได้ใช่ปะมันแค่ปัดเฉยๆ
มันมันมันแค่ดันเฉย
อุ้ยมันเสียวอ่ะเอ้ยเสียว เออมันจะลงแล้วจะลงแล้ว
ๆได้เลยสิ
อย่าล่วงอย่าล่วงอีเหี้ยอย่าดันกูอีอี พอมีคนมันรังแกพี่มันจะดันพี่ลงนั่นไงไอตัวนั้นไอตัวขาวอ่ะที่จับฟอเมื่อกี้
เหนื่อยคนเดียว
เอ๊ะ ช่วยข้าน้อยด้วย
เอาดันเข้าไป
อุ้ยตันว่ะตันตันตันนะตัน อุ้ยฟอร์มดีกว่า
อ่า
เงี้ยอุ้ยมีคนล่วงแล้วโอ้
เปียอ่ะ
นึกว่าจะไม่หลอดซะแล้วครับท่าน ไปเลยเราอยู่ตรงนี้ได้ปะไปไม่ได้ต้องต้องไปต้องไปต้อง
ต้องไปพี่ถ้าพี่ไม่ไปพี่ก็แพ้
โอ้ยอีเชี่ย
เอาล่วง
โอ้โห
ล่วงเฉย
ยาเออล่วง เอ๊ะล่วงอ่ะมันมาแบบรัวแบบคอมโบมากเลยคุณพี่หน้าอีกแล้วอ่ะ อย่าดี
ทำไมรอบนี้มันเหมือนรัวแปลก
ออกไป ไอ้คนไม่รักดี นี่เราใส่สร้อยพระมันนะเว้ยครั้งนี้
คืองงอย่างเดียวว่าทำไมแตงโมมันถึงเหมือนข้าวโพด
จริงเหรอ
ใช่พี่ดูแตงโมดิทรงเหมือนข้าวโพด
โอ้ยมันโดนชนอ่ะ โอ้ย
ทันไหมเนี่ยน่าจะไม่ทัน
ทำไมอ่ะเหลือเหลือแค่สามคน
แต่สามคน
โอ้โหไม่ทันแล้วล่ะ อยู่ลางอยู่ร้านท้ายเลยเนี่ย เออจบแล้วเย่
ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรถือว่าเราก็ได้คูณสองอยู่ดี โอ้โห perfect match perfect match go must go must
ตอนนี้
เอาฟอร์มเดี๋ยวพี่ตามฟอร์มนะ
จริงๆไอ้ที่มันโชว์ตอนแรกไม่ควรจำไงควรจำตอนสองสามวิสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมีคนจะกินพอร์ทัลด้วยอยากได้
ว้าวซ่า
เรียนตรงนี้แป๊บ
อยู่ด้วย นี่ฟอร์มตัวใหญ่จังวะอ๋อฟอร์มมันใส่ skin
ก็หัวมันยาว ส้มเชอรี่
ตรง
ส้มอันนี้เชอรี่
เชอรี่ไหนวะเชอรี่ไหนวะนี่ปะ
เชอรี่โอเคตรงนี้
จำบ่ได้นี่เออเอาเพื่อนร่วง
อ๋อ
<laughs> เพื่อนเบรกแตก เออโอ้ยเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง
เราจำตรงนี้ต่อ
องุ่น
มีองุ่นเชอรี่
มีอยู่สามอย่างใช่ปะอ๋อกล้วยกล้วยด้วยอ่ะ
แต่บางทีมันก็เพิ่มอีกก็หมด องุ่นเชอรี่แตงโมกล้วย
อ๋อองุ่นเหรอนี่ปะ
อันองุ่นตรงไหนวะ
เฮ้ยองุ่นตรงไหนวะตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่าเดินตามเพื่อนก่อน
เออจำได้ เกือบตายแล้วไหมล่ะ
โบกไม้โบกมือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะจะไปจับเพื่อนไม่ได้ดิลืมเดี๋ยวเพื่อนตายหา โอ้โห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 
สี่
ด้วยดิไปด้วย
ส้มกล้วยองุ่น
อะไรวะ อะไรวะบอเมื่อกี้นี้องุ่นเหรอ
องุ่นอีกแล้วมึงหิวองุ่นนึกไงวะ
โอ้ย ไม่ใช่ลวกกันหมดนะ
โอเค
<laughs> บอกไป
โอเครอดแล้ว มันมีประมาณสามรอบ
เย้ ดูซิว่ามีใครตกรอบบ้าง โหอันนี้เนี่ยที่อะไรอะที่ท็อปคืออะไรอะ
เหยียบพี่ หาเหมือนในในปีมินิเกมอะที่เดินทางถูกอะ
อ๋อที่แบบมันหาทางไปใช่ไหมแล้วแบบถ้าเราเหยียบผิดมันจะร่วงเนาะ
ทางผิดมันจะร่วง ใช่
โอ้ยหาผู้เขารอสิบสองคนโอ้ย แล้วจะรอดไหมเนี่ยคุณพี่ ไปไหนวะ
ดูชาวบ้านเดินก่อน
ชาวบ้านเขาเดินอ๋อตรงนี้เนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว มันก็ต้องเดินนำก่อนเดียวจริง
เออเอ้า what the fuck
อ้าวเฮ้ยมีสองทางเหรอ ทางไหนทางแน่ทางจริงวะ
ใช่พี่มันไม่ได้มีทางเดียว มันมีทางหลายทาง
อ๋อไม่ได้ทางเหรอ
เอาค้างค้างค้าง
เฮ้ยทำไมกระตุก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  แม่งกระโดดกันเลยเหรอเนี่ย <laughs> ไม่สน no สน no care มากกระโดดข้ามแม่งเลยอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อนลงไปเลยเพื่อน ลงไปเลยเพื่อนลงไปเลย <laughs> อะลงไปแล้วลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
เอ้ยทำไมทางเยอะจัง
โอ้ยโอ้ยล่วง เออ
ดูแต่คนไม่ยอมเดิน
ทำไมมันรอคนอื่นเขาเดินนี่ไงวะ มาแล้วตามมาแล้ว
ถ้าเดินถ้าเดินถูกแล้วก็คือเฮแต่ถ้าเดินพลาดนี่คือนี่เป็นไง
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 วนั่นไงไม่ทัน
อุ้ย
ทันแล้วพอ
เกือบไม่ทัน
โอ้ยฟอร์มทันได้ไงอ่ะ
เกือบไม่ทัน งี้ผมเดินผมก็กะว่าต้องไม่ต้องถูกแน่ๆแต่ยังไม่ได้นี่ไม่มั่นใจ
ทำไมฟอร์มไม่เดินไปเลยวะ โอ้ยกี่แผลเลยเนี่ย รอบต่อไปต้องเป็นรอบนี้แน่ๆเลยชิงชนะเลยปะ
น่าจะยังไม่ชิงมั้งพี่ทีมส่วนใหญ่มันจะประมาณแค่ต่ำกว่าสิบคนหรือไม่ก็สิบคน
ยังไม่ชิงเหรอ
อันนี้มันสิบสอง
สอง ตั้งครับ
หลุดเปล่าวะเนี่ยเมมค้างวะ
อ้าว หลุดว่ะพี่หลุด
โอ้เบื่อได้ไหม
ฟอร์มหลุดปะ
หลุดไป หลุด
อ้าวแล้วพี่ก็ไม่ได้ค่าสกีด้วย
ใช่อาจจะได้แต่มันอาจจะไม่
โอ้ยเชี่ย อุตส่าห์ตั้งใจเล่น
響いてるのは君と僕のキス。二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。